สวัสดีค่ะ วันนี้อิ่มมาแนะนำพระเครื่องที่ปล่อยให้เช่าบูชาค่ะ เป็นพระสมเด็จ กรุวัดดักคะนนค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็จะเห็นว่าในซองนี้จะมีนะคะเป็นคล้ายๆกับคำอธิบายนะคะที่เขาพิมพ์ไว้เข้ามาแบบนี้นะคะอิ่มก็เลยต้องเอากำกับให้ดูแบบนี้นะคะ คือเขามาพร้อมกันแบบนี้นะคะสำหรับองค์นี้ สำหรับองค์นี้จะเป็นพระสมเด็จฐาน9ชั้นนะคะ แล้วก็จะมี เนี่ยค่ะคล้ายๆกับเอกสารเล็กๆนะคะกำกับนะคะบอกว่า สมเด็จ มาจากกรุวัดดักคะนนจังหวัดชัยนาท ของหลวงปู่ศุขหลวงปู่อยู่นะคะ สำหรับการสร้างพระสมเด็จกรุวัดดักคะนนนะคะ สร้างเมื่อประมาณปีพ.ศ. 2455 นะคะ จะมีหลวงพ่ออยู่หลวงปู่ศุขนะคะแล้วก็หลวงพ่อคงนะคะ หลวงพ่ออยู่นี่ท่านเป็นเจ้าอาวาสวัดดักคะนนในตอนนั้นนะคะแล้วก็หลวงปู่ศุขเนี่ยก็คือหลวงปู่ศุขวัดปากคลองมะขามเฒ่านี่เองนะคะ แล้วก็จะมีหลวงพ่อคงวัด บางกระพีนะคะจะเป็น3ท่านนะคะทีเนี้ยชาวบ้านก็เลยจะเรียกพระสมเด็จ รุ่นนี้ว่า คงอยู่สุขนะคะเขามีอีกชื่อหนึ่งนะคะ หรือบางทีก็เรียกสั้นๆว่าอยู่สุขนะคะ เมื่อสร้างประมาณปีพ.ศ. 2455 แล้วก็มีการนำเข้ากรุนะคะก็จะเห็นว่ามีคราบกรุอยู่นะคะในแต่ละองค์ของพระกรุวัดดักคะนนนะคะ จะเห็นสภาพองค์พระนะคะว่าองค์นี้ก็จะมีคราบกรุนะคะแต่เป็นคราบขาวนะคะขึ้นอยู่เยอะเลยนะคะ องค์นี้อิ่มต้องแจ้งว่าเป็นพระที่เจ้าของเขาฝากขายนะคะแต่ว่า ราคาพระสมเด็จกรุวัดดักคะนนช่วงนี้อิ่มเอามาลดพิเศษนะคะแล้วเจ้าของพระเนี่ยเขาก็ ตัดลดให้ถูกลงก็เลยเอามาขาย นะคะในราคาที่ถูกได้นะคะ ก็ สามารถที่จะทักแชทไลน์อิ่มนะคะหรือว่าโทรศัพท์คุยกันได้นะคะเพราะอิ่มจะทยอยทำคลิปลงนะคะสำหรับ พระสมเด็จกรุวัดดักคะนนนะคะ สำหรับมวลสารที่สร้างพระนะคะหลักๆก็จะเป็นใช้พระสมเด็จบางขุนพรหมนะคะมวลสารจากพระสมเด็จบางขุนพรหมแล้วก็จะมี มวลสารของหลวงปู่ศุขวัดปากคลองมะขามเฒ่านะคะแล้วก็ของหลวงพ่อคงวัดบางกะพลีนะคะเนื่องจากทั้ง3ท่านในยุคนั้นเนี่ยท่านก็เป็นสหายธรรมนะคะเป็นเพื่อนกันไปมาหาสู่กันแล้วก็ร่วมเสกร่วมสร้างพระกันอยู่นะคะ เมื่อเทียบขนาดกับเหรียญ10 บาทจะเห็นว่าองค์พระมีความสูงกว่าเหรียญ10 บาทไปประมาณเท่าตัวนะคะ สำหรับองค์นี้ก็จะเป็นพิมพ์ฐาน9ชั้นนะคะ สำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจจะเช่าบูชานะคะ รายละเอียดอิ่มจะแจ้งไว้ที่ใต้คลิปใต้คลิปจะมีคำอธิบายให้คลิกดูตรงนั้นนะคะ อิ่มจะเอาประวัติการสร้างพร้อมทั้งข้อมูลมวลสารซึ่งอิ่มก็ไปหาข้อมูลมาจากในอินเทอร์เน็ตเนี่ยนะคะอิ่มจะลงรายละเอียดไว้ตรงนั้นแล้วก็จะมีแจ้งราคา ID Line แล้วก็เบอร์โทรศัพท์ไว้ค่ะ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามและอุดหนุนสินค้าต่างๆในร้านอิ่มค่ะ ขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขกายสุขใจค่ะ สวัสดีค่ะ